มันเหมือนเป็น เหมือนภูตผี ผมเห็นตาของมัน ดวงตาที่ลุกโชน แล้วมันก็มุดลงไปใต้ดิน
มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นทั่วเมือง คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนั้นไม่เหมือนคุณกับผมเลย มีชุมชนซ่อนเร้นที่ย้อนกลับไปหลายศตวรรษ
มีพ่อมดเข้ามานิวยอร์กพร้อมกระเป๋าหนึ่งใบ กระเป๋าที่เต็มไปด้วยสัตว์วิเศษ โชคไม่ดีมีบางตัวหลุดรอดไป ผีนี่ เธอพาผู้ชายมาบ้าน นั่นคุณสคามันเดอร์ เขาทำบางอย่างหายไปฉันต้องช่วยเขาหามัน
เราต้องตามจับสัตว์ของผมก่อนที่พวกมันจะบาดเจ็บ ตอนนี้พวกมันกำลังอยู่ในถิ่นที่แตกต่าง ท่ามกลางสิ่งมีชีวิตที่โหดร้ายที่สุดในโลก พวกมนุษย์
สัตว์วิเศษกำลังคุกคามพวกไม่มีเวทมนต์ และพวกเขาจะโต้ตอบเวลาที่รู้สึกกลัว เราต้องหยุดมันไม่งั้นเกิดสงครามแน่
สวมมันไว้
สสวมเหรอ ทำไมผมต้องสวมไอ้นี่ด้วยอะ
เพราะกะโหลกของคุณเสี่ยงต่อการแตกจากการกระแทกที่รุนแรง อย่าแตกตื่น ไม่มีอะไรให้วิตกกังวลหรอก
อยากเป็นพ่อมดจัง
สัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ ให้เสียงภาษาไทยโดย JustMaker Studio